มาจะพาพวกนี้ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยไปถึงฐานเราได้หรือเปล่า
เออ ไม่รู้มาช่วยหรือว่าแบกรับชะตากรรมด้วยกัน
นั่นน่ะ อยู่ใกล้รถก็ใช่ว่าจะรอดไอ้เหี้ย
ใช่
ตายพร้อมกับรถอะ
อาร์ พี จียิงมาแล้ว
มันได้แหละมันเป็นงานมันเป็นงานมันมานอน
โอเค go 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 เล็ง อาร์ พี จี อย่างอู้ยเต็มหัว
โอ้ยเอาจริงต้องเอาจริงต้อง
โอเคตัวหนึ่งล่วง
เฮ้ยเฮ้ยละ
เฮ้ยมีอีกมีอีกมีอีก
อืมไอ้เว้น เฮ้ยอย่าบังโอ้ยเหี้ยเกือบกลัวเกือบใส่หัวเพื่อนละ
รถปืนใหญ่รถปืนใหญ่ <laughs>
โหลดโหลดกระสุน
โอเคครับ
เคลียร์เคลียร์ในบ้านนั่นหน่อยปะ
ผมดูอยู่พี่เพื่อนเพื่อนเชียร์อยู่เพื่อนเชียร์อยู่ โอ้ยโดนอะไร
โอ้โหใครเนี่ยโอ้โหโดนอะไรเนี่ย
โดนอะไรอ่ะ โอเค
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อรถระเบิดพี่หนึ่งรถระเบิด
โอ้โหระยำชิบหาย
<laughs> รถระเบิดเฉย
หมดเลย <laughs> แล้วเลี้ยงคู่เลย
<laughs> นอนคุยกันลากมะม่วงเลยเอามันชุบผมมันชุบผม
ชุบใครอยู่
โอเคมันชุบพี่ต่อแล้ว
โอ้ย ไปขวาขวานัด
โอเคโอเคโอเค
ในบ้านอะ
ผมดึงยาอยู่พี่มัน cancel ไม่ได้
เหมือนกันเลย
โอเคเคลียร์เคลียร์ โอเคเราไปคุมกันกันครับ
โอ้
เดี๋ยว อาร์ พี จี มาอีก ไอคนนั้นมันนำหน้าไปแล้วพี่หนึ่ง
เออตามไป
เสียวโดนเพื่อนโดนเพื่อนยิงหัวใช่ไหมเนี่ย
ทำไมกูมันเอียงไปเอียงมาอย่างงี้วะปุ่ม
sniper อยู่ข้างบนทางขวาพี่หนึ่ง อาร์ พี จี โอเค โอ้ยหูวิ่งเลยหูวิ่งเลย
โอ้โหเต็มหน้าเลย
อาร์ พี จี มีสองตัวนะพี่หนึ่ง
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
โอเคโอเคเหลือเหลือข้างบนฝั่งขวาครับ เฮ้ยผมยิงโดนใครวะดังตุ๊บเลย
ดูโดนกูนี่แหละ
<laughs> โอเคเหลือฝั่งขวาพี่หนึ่ง
ขอดึงเลือดขอดึงเลือด
โอเคเดี๋ยวผมยิงยิงกดให้ อาร์ พี จี อาร์ พี จี โอเคแตก
เอานี่ไป
โอเคโอเค
พอหนุ่มไม่มีเหี้ยอะไร
<laughs> ขอบคุณมากครับจ่า
ไปครับ กล้อง
โอเคซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์
หน่วงชิบหายเลยเวลานั่งเวลานอน
อืม
ตอนนี้มาซ้ายเนี่ยบานเลย
ใช่ใช่ ผมระแวงแค่ตอนนี้ยิงกันเองแค่นั้นแหละ โอเคขวาขวายังไม่เห็นโผล่นะ
แต่ซ้ายมีแน่นอนนี่ไง
ใช่ใช่ แล้วผมดูขวาให้พี่ดูซ้ายไป มันมี อาร์ พี จี ของบนนะพี่หนึ่ง
ซ้ายแตกไปตัวหนึ่ง
โอเคโอเค
อาร์ พี จี แตก
โอเค อาร์ พี จี อาร์ พี จี ข้างบนอีกตรงแทงน้ำ
โอ้ยมีตัวโอ้โหไอ้เวนเอ้ย อะไรเลย
โอเคเดี๋ยวผมไปชุบเพื่อนแป๊บนึง เพื่อนล้มเพื่อนล้ม
โอเคแตกแตกแตกกระบวนแตกมาเคลียร์ได้
โอเคครับพี่หนึ่งคุ้มกันด้วยชุบเพื่อนอยู่ นอนหยิงฟันอยู่เนี่ย
ยิงก่อน เดี๋ยวเลยพี่จะเสร็จยังกูจะได้ลำมวยละ
โอเคพี่เสร็จละ
หมอส่งยาให้หน่อยเลย
มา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  โอเคครับ เมตรละห้าสิบครับ โหพี่หนึ่งขวาเพียบเลยพี่
เดี๋ยวเราทราบ
ซ้ายมีรถมาพี่หนึ่ง
เดี๋ยวดิ
sniper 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 มาจากไหน
นี่ไง นี่อยู่ขวาอยู่ครับ ครับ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 ใจเย็นใจเย็นอย่าลกอย่าลก
มีรถมาเสียงรถมาจากไหนไม่รู้
เราได้เราได้เราได้ รถดิฟเหรอ
รถรถระเบิดพี่หนึ่งรถระเบิด
ระยำแล้ว
ตูมเรียบร้อย
โอเค ดีมันแตกโอ้ยขวาขวาหน่อยกดได้นะขวาหนักหนัก
แม่ง โอเคโอเคโอเค
เนี่ย ฝั่งรถถังเนี่ยโอ้เจ็บชิบหาย ขอลำมวยครับ
โอเคครับ
ผมขอตั้มยา
รถระเบิดไปอีกแล้วพี่หนึ่งข้างหลัง
ครับอ่ะ โอเคโอเครับรับ
ยิงคนขับยิงคนขับ
อย่าบังอย่าบังกูอย่าบังกูครับครับเลย
โอเคระเบิดระเบิด
อ๋อตรงนี้แตก เดี๋ยวดูขวาฮะกดไปเลย
โอเคโอเค
อือ
ตอนนี้รถไปไม่ได้ครับไม่รู้ติดอะไรอยู่ โอเคพี่หนึ่งรถถนระเบิดไปอีกแล้วพี่ข้างหลัง
เฮ้ยเราต้องมาขวานี่ต้องเคลียร์เปิดทางขวาให้ให้ให้รถเรา
ใช่พี่แต่ว่ามันมีรถขนระเบิดมาไง
เออเข้าใจ
พี่ยิงได้ไหมพี่ปืนหนักอ่ะ
ยิงอยู่ยิงอยู่
โอเคโอเค เอารถเราระเบิดไปคันหนึ่ง
โอเครถมันระเบิดละ
โอ้ยผมล้ม
เออเห็นเห็นเออเดี๋ยวช่วย
โอเคโอเค smoke ก่อนพี่
ชิบหาย
smoke ก่อนชุบ
ไม่ทันไม่ทัน
โอเคเพื่อนเราชุบอยู่คุ้มกันให้เพื่อนก็ได้พี่
กดไปแล้ว โอ้เนี่ยชุบ
อ๋อโอเค
ขึ้นมา
โอเคครับจ๊ะ ผมวิ่งเหยียบรถหนามปะวะ
รถเราเหลือน้อยแล้ว
มันจะวิ่งเหยียบรถหนามนะเมื่อกี้
โอ้ย
หลังคาหลังคาหลังคา
ในบ้านก็มีโอ้โหหาเอ้ย
ไม่เห็นผมลำมวยอยู่
โอ้ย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 ใครยิงกูเนี่ยโอ้ขวายิงไอ้เหี้ย
ขาหัก ขาหัก
เออเจ็บปิ๊งเลย
โอเคครับจ่ายาเลยเท่าไหร่ครับจ่า
เดี๋ยว เออเหลืออีกสาม
โอเค หมดแล้วเดี๋ยวเอาจากผมก็ได้แต่ตอนนี้คุ้มกันรถก่อน
เอามาก่อน
จ่าผมต้องการกระสุน
เอาไปดิ
ขอบคุณมากครับจ่าถ้าไม่มีจ่านี่ผมคงไปไกลแล้วอ้าวไม่ใช่
กูไปแจก กูไป กูแจกอะไรวะไอ้เหี้ย แจกเพื่อนก่อน
โอเคโอเค
เฮ้ย
มันต้องหันหน้าเข้าหากันพี่
อ่าไม่ มันไม่เอา
อืม โอเค คุณมานั่งสวิตสวิ่งอะไรครับตรงนี้
มาเอากระสุนครับมาเอากระสุนครับกระสุนครับ
โอเค
เอ๊ะมา
ตุ้ม
โอ้โหว่าจะผ่านไปได้ชีวิตแต่ละวัน
หอตกครับ
เฮ้ย
หอตกหอตก
six one six one ตอนนี้ฮอเราตกแล้วหน่วย support เราแตกแล้ว นี่ไงตามเนื้อเรื่องเลยเราต้องไปช่วยฮอคันนี้
ใช่ครับจ่า
We got a Black Hawk down.
อื ม
We got a Black Hawk down.
Black Hawk Down เฮ้ยผ่านแล้วเหรอ
Black Hawk Down Black Hawk Down ผ่าน
ผ่านแล้วเหรอ
อ๋อ
โอ้ย จะบ้าตาย